เรามาดูดวงรายวันนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างโดดเด่นหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้นะคะกำลังคิดวางแผนอยากจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ไปไหว้พระแม่ลักษมีไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายๆคนกำลังคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ ช่วงนี้หลายๆคนช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีโอกาสได้รับเงินก้อนเข้ามานะคะ ใครคิดเรื่องเงินจะได้เงิน มีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่นะคะ การงานมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนและอุปถัมภ์นะคะ ใครคิดจะซื้อบ้านซื้อได้นะคะ ซื้อบ้าน หลายๆคนกำลังคิดอยากจะซื้อบ้าน อยากจะซื้อรถนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะคะระวังสุขภาพของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ระวังเกี่ยวกับเข่าขา ปวดเข่าปวดขานะคะ ใครคิดเรื่องบ้านหลายๆคนคิดเรื่องบ้านคิดเรื่องทรัพย์สินนะคะ ในช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดี สื่อนำโชคของคุณวันนี้คืออายุของคุณพ่อของคุณคุณแม่ของคุณแล้วก็เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดงสีเหลือง แล้วก็สีฟ้าให้โชคเลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ 341 นะคะ 341 143 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ